นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับ ว่าตามที่รัฐบาลไทยได้ให้การสนับสนุนเงินกู้แก่กรมรถไฟ กระทรวงโยธาธิการและขนส่งสปป.ลาวจำนวนกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ผ่านทางสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือสพพ.กระทรวงการคลังในการพัฒนาโครงการก่อสร้างทางรถไฟท่านาแล้งเวียงจันทร์ระยะที่สองส่วนที่สองรถไฟไทยลาวเป็นการขยายระบบคมนาคมขนส่งทางรางของสปป.ลาวที่เชื่อมต่อจากเส้นทางหนองคายท่านาแล้งเวียงจันทร์ซึ่งปัจจุบันกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของสปป.ลาวดำเนินการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วและได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาวร่วมอบรมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อรองรับการเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบโดยทางสปป.ลาวคาดครับว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คนต่อวันและจะมีพิธีเปิดสถานีรถไฟเวียงจันทร์บ้านคำสวาทในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือในช่วงที่มีการประชุมความร่วมมืออิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงครั้งที่สิบ ซึ่งสปป.ลาวจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครับการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางรางเป็นหนึ่งในความตั้งใจที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ความสำคัญอย่างมากโดยเส้นทางระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวยังสามารถเชื่อมต่อไปยังประเทศจีนได้อีกด้วยอันเป็นการส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับอนุภูมิภาคอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางระหว่างประเทศสอดรับกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนและใช้จุดแข็งทางภูมิศาสตร์ของประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์